อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจะภิกขุเม ภันเตโหติ ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ปาสาธิเกนะสัมปาเททะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด
อามะ ภันเต เจ้าค่ะ ข้าพเจ้า
เอาละครับทีนี้วันนี้ ทดสอบคัมภีร์ปทรูปสิทธิอาขยาตกันครั้งที่สอง วันนี้สอบครั้งที่สองอาขยาตกัน นะครับเราก็จะได้มา ไล่ดู ข้อสอบ ดูข้อสอบนะครับดังไหมครับข้างนอกดังไหม ดังหรือยัง ไม่ได้เปิดเสียงเลยข้างนอกอะ เปิดแต่เสียงภาพไม่ต้อง เอามาดูข้อสอบกันครับ ดังหรือยังให้สัญญาณ ดังหรือไม่ดัง ไม่ดังก็สอบไปเลยนะครับ ข้อสอบ อีกสักครู่หนึ่งผู้สอบทางออนไลน์ ประมาณ10 นาทีจากนี้ ก็จะส่งข้อสอบให้ทาง กลุ่มไลน์พระไตรปิฎกนำทางและก็ Facebook พระมหาสมปองมุทิโต สามารถร่วมทำการสอบได้นะเมื่อได้ ปล่อยข้อสอบไปแล้วก็จะปิดการถ่ายทอดสด ให้ทุกท่านได้ ทำการสอบ ได้สะดวก